รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พวกเราชาวสยามโสภา วันนี้พวกเราออกเดินทางเพื่อมาตามหานิยามแห่งความสุขที่ยั่งยืนในจังหวัดอุทัยธานี จังหวัดเล็กๆ แต่เปี่ยมไปด้วยมนต์เสน่ห์ของสายน้ำสแกกรัง เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนาน และวัดวาอารามอันลือเลื่อง กิจกรรมรับรุ่งอรุณที่อยู่คู่วิถีชีวิต ริมน้ำสแกกรังที่ให้นักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชน ชาวอุทัยธานี ได้ทำบุญตักบาตรทางน้ำ บริเวณแพริมน้ำแม่น้ำสแกกรัง ฝั่งตรงข้าม วัดอุโปสถาราม หรือวัดโบสถ์
การที่มาเที่ยวอุทัยเนี่ยจะต้องมาเดินตลาดเช้าด้วย เพราะว่าตลาดเช้าเนี่ยถือว่าเป็นจุดเช็คอินในการมาท่องเที่ยวจุดหนึ่งของจังหวัดอุทัยธานีครับอันนี้คือบ้านเกิดของเราครับคืออยากให้นักท่องเที่ยวมาแล้วเนี่ยได้สัมผัส แล้วก็ได้รับทราบว่าตรงไหนมันมีอะไรที่สำคัญนะอย่างที่เราเห็นเนี่ยอาคารหลังเนี้ยถ้าเราดูจริงๆแล้วนะฮะมันเหมือนที่ใดในกรุงเทพบางคนไม่ไม่ทราบเลย แต่ถ้าดูแล้วถ้าบอกนะอ๋อจะคล้ายๆกับท่าเตียน แต่ไม่น่าเชื่อว่าชาวไทยสามารถดึงสถาปนิกเมื่อ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กว่าเนี่ยมาสร้างอาคารเหล่านี้ได้นะฮะเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยคนที่หรือว่าสถาปนิกที่มาสร้างเนี่ยมันคงยากนะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นปลาแดดเดียวอร่อยมาก จะมีช่วงนี้จะเยอะนะคะ เจ้านี้ก็โอเค รสชาติดีที่บ้านจะซื้อกันบ่อยมากเลย จริงๆเขาเรียกกันเป็นปลาตาเดียว ถ้าปลาลิ้นหมามันเป็นปลาไม่สุภาพ แต่คนอุทัยดั้งเดิมเราก็เรียกลิ้นหมาตลอดนะคะ
เขาเรียกปลาต้มเค็มแต่ก็ไม่ใช่ว่าเค็มนะคะ มันจะออกรสหวานเปรี้ยว
อร่อยสะอาด
พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในตัวจังหวัด แล้วก็สินค้าที่มาค้าขายเนี่ยคุณลองสังเกตดูฮะจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับ เกษตรกรซะส่วนใหญ่ เพราะว่าฝั่งด้านโน้นของอุทัยจะเป็นแหล่งที่ผลิตผักพืชพืชผักด้วยนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ถ้าเราเดินตอนนี้จะเห็นมันมีส้มซ่านะฮะส้มก็ซ่าปลาก็แรดมะม่วงก็ร่อนผักก็เสี้ยนมะเขือก็แต่หลอนะฮะนี่คือ ผลไม้หรือว่าพืชพันธุ์ของอุทัยที่เป็นพื้นเมือง แต่ตอนนี้กำลังพอหาได้ก็คือส้มซ่านะฮะ
วัดท่าซุงอุทัยธานี หรือวัดจันทาราม เป็นวัดที่มีชื่อเสียงเรื่องเกจิอาจารย์ดัง และความสวยงามของสถาปัตยกรรม เป็นวัดที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยา ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์และสร้างส่วนอื่นๆเพิ่มเติม จนกลายเป็นหนึ่งในวัดที่พุทธศาสนิกชนแวะมากราบไหว้ขอพร และเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของอุทัยธานี วิจิตรงดงามด้วยวิหารแก้ว ซึ่งประดับด้วยโมเสสคล้ายแก้วที่มีความระยิบระยับ เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธชินราชจำลอง และโลงแก้วของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ รวมถึงปราสาททองกาญจนาภิเษกสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าในวาระครองราชย์ในปีที่ห้าสิบ ประดับด้วยลวดลายไทยที่ปิดด้วยทองคำเปลวติดกระจก ซึ่งใช้เป็นสถานที่ในการประดิษฐานพระพุทธรูปที่ญาติโยมได้นำมาถวายช่วงเย็นย่ำค่ำทุกวันเสาร์ ถนนคนเดินตรอกโรงยา กลางเมืองอุทัยธานี จะคึกคักด้วยนักท่องเที่ยว ที่เดินจับจ่ายซื้อหาของกินอร่อยๆ มีทั้งอาหารคาวหวาน และขนมโบราณ ของฝากของที่ระลึก ของโบราณต่างๆมากมาย ในบรรยากาศของบ้านเรือนไม้สุดคลาสสิก
น้องๆก็เป็นเด็กโครงการของห้องเรียนดนตรีแล้วก็เด็กกลุ่มสนใจพิเศษกันนะครับก็คือเป็นทั้งเด็กชมรมทั้งเป็นทั้งเด็กในห้องโครงการห้องเรียนก็ฝึกกันมาตลอดต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับไล่รุ่นไปก็มีทั้งมหนึ่งมสองมห้ามสองมสามมห้ามสองมสาม
ค่ะ อันนี้นะคะเราจะเรียกว่าโรงฝิ่นจำลองนะคะอยู่ที่อยู่ที่ตอกลงยาจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ภายในนี้นะคะเราก็จะจำลองบรรยากาศเก่าๆแล้วก็มีประวัติความเป็นมาด้วยค่ะ ซึ่งในสถานที่จริงนะคะ จะเคยอยู่ตรงข้ามกับตลาดนี้ แต่ปัจจุบันเนี้ยค่ะเขาโดนทำลายล้างจนไม่เหลือซากแล้ว
อันนี้เป็นห้องที่เติมขึ้นมาใหม่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็ทำมาใหม่เหมือนกันค่ะ
เอ่อเป็นมัคคุเทศก์ของตอกลงยานี้ค่ะ
แล้วการทำอย่างนี้ทำให้เราได้อะไรจากจากสิ่งที่เราทำตรงนี้
ได้ความรู้ด้วยค่ะ แล้วก็ได้พบเจอกับผู้คนด้วย แล้วก็เอ่อมันเป็นความรู้ติดตัวของเราได้ดีอะค่ะ
ก็เหมือนว่ามีความกล้ามากขึ้นนะคะ แบบเจอคนใหม่ๆได้ได้พูดอะไรให้คนอื่นฟังก็รู้สึกดี
นี่นะคะน้องๆก็จะมาโปรยนางฟ้านะคะ ระหว่างพระนะคะ ลงมาจากเขานะคะ
อุทัยธานียังมีประเพณีงานบุญออกพรรษาที่ยิ่งใหญ่ บริเวณเชิงเขาสแกกรัง มีจุดเด่นตรงบันไดทอดยาว สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้น จากมณฑปบนยอดเขาสแกกรัง
การตักบาตรดาวดึงส์หรือว่าตักบาตรเทโว โลหนะ ซึ่งเป็นประเพณีอันเก่าแก่ของพระพุทธศาสนาของเรา จะเริ่มต้นการทำบุญตักบาตรในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดของทุกปี หลังจากที่ ประเพณีของเรา วันนี้พระพุทธองค์ก็จะได้เสด็จ ลงมาสู่โลกมนุษย์ก็จะทำให้มวลมนุษย์ในโลกของเรานั้นได้เตรียมข้าวต้มลูกโยนซึ่งเป็นประเพณีในสมัยพุทธกาลที่เราชาวพุทธของเราได้นับถือพระพุทธศาสนากันมาเป็นเวลาถึง สองพันห้าร้อย หกสิบหก พรรษา ทีเดียวนะครับ ซึ่งพระพุทธเจ้าได้เสด็จสับขัน ปรินิพพานไป
ก็ช่วยกันทำนี่แหละค่ะ ช่วยกันแล้วก็มามามาทำบุญกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่โตทีเดียวในประเทศไทยนี่นะครับ
ชื่อสเกลค่ะ มาจากโรงเรียนอนุสิตวิทยาสามจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
วันนี้มาทำกิจกรรมเป็นอะไรเอ่ย
วันนี้มาเป็นนางฟ้าค่ะ มาโปรยดอกไม้ให้กับเทวดาแล้วก็พระสงฆ์ค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีของจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ก็จะจัดนางฟ้ามาทุกปีค่ะ ก็เป็นระยะเวลาประมาณ สี่สิบ ปีที่โรงเรียนคู่กับงานประเพณีตักบาตรเทโวค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็นักเรียนก็ได้ซึมซับเกี่ยวกับเรื่องของประเพณีท้องถิ่นค่ะ แล้วก็โรงเรียนได้มีส่วนร่วมกับประเพณีท้องถิ่น ตลอดระยะเวลาค่ะ ก็ สี่สิบ ปี
ก็จังหวัดอุทัยก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่หน่วยงานราชการทุกสถานที่ นะครับ ทั้งข้าราชการพ่อค้าประชาชน นะครับ ให้ความร่วมมือในการจัดงานในครั้งนี้
รู้สึกดีมากค่ะเพราะว่านานๆหนึ่งปีก็จะมีครั้งเดียวรู้สึกดีใจมาก
ยินดีที่เป็นส่วนหนึ่งของประเพณีตักบาตรเทโวครับ
เป็นไงอยู่บนรถรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นค่ะจะลงตอนไหนไม่รู้
ฝนตกแต่เราก็สู้ครับ
หรือว่าคุณหนึ่งงาช้าง ร่วมกับศูนย์วงเดือนอาคมสุรทันครับพี่โก
อุทัยธานีมันสมัยก่อนอ่ะใช้ช้างมาใช้ในการใช้แรงงานอ่ะเยอะครับก็ก็เลยมีการเมื่อก่อนก็เลยมีการตัดงาช้างแม้ตอนนั้นยังไม่มีกฎหมายรองรับ ครับก็เลยก็เลยพอช่วงตักบาตรเทโวเนี่ยถือว่าเป็นประเพณีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับพี่แอน เราก็เลยเอางาช้างที่มีของของทุกคนในอุทัยธานีอะครับถือว่าใครที่มีงาช้างเนี่ยถือว่าเป็นระดับเศรษฐีของอุทัยธานีเลยนะครับ
ส่วนมากงาช้างไทยเนี่ยจะเป็นคู่กันค่ะ แล้วก็ผิวของเขาจะเดิมเดิมธรรมชาติเลย เราจะไม่มีการแกะ ไม่มีการเกาหรือว่าขัดสีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เนี่ยอันนี้คือแตกลายงาคำที่บอกว่าแตกลายงางาช้างแตกลายธรรมชาติเป็นแบบนี้ค่ะ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างศูนย์ฝึกทักษะและพัฒนางานอาชีพเพื่อให้ชาวอุทัยธานีรวมถึงประชาชนในพื้นที่ต่างๆมีอาชีพการงานและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยพระราชทานชื่อศูนย์แห่งนี้ว่าศูนย์วงเดือนอาคมสุรทันซึ่งเป็นชื่อและนามสกุลของผู้น้อมเกล้าถวายที่ดิน
พระราชปณิธานของพระองค์ท่าน พระองค์ท่านมีพระราชกระแสรับสั่งว่าตั้งแต่เด็กๆก็เสด็จพระดำเนิน ตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระบรมราชินีนาถไปพื้นที่ก็จะเห็นความยากลำบากของประชาชนโดยเฉพาะเด็กในถิ่นทุรกันดารพระองค์ท่านก็เอามาทำเป็นโครงการพระราชดำริที่หลากหลายดูแลในเรื่องของการศึกษาการส่งเสริมอาชีพพระองค์เสด็จพระดำเนินมาเปิดศูนย์เมื่อวันที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดศูนย์วงเดือนเนี่ยเป็นศูนย์ฝึกอาชีพใช่ไหมคะเราก็จะมีแหล่งเรียนรู้อาชีพอยู่ทุกอำเภอของจังหวัดอุทัยธานีมีแปดอำเภอเราไปฝึกอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนโดยการจัดตั้งกลุ่มอย่างเข้มแข็งมีสมาชิกกลุ่มแล้วก็ประกอบอาชีพมีรายได้ด้วยนะคะแล้วที่สำคัญที่อยากจะแนะนำนะคะขนมประจำศูนย์วงเดือนที่พระองค์พระราชทานชื่อให้เป็นขนมประจำศูนย์วงเดือนนะคะชื่อว่าวงเดือนดารานะคะเป็นขนมที่สวยงามแล้วก็อร่อยรับสั่งเสมอนะคะว่าขนมวงเดือนดาราสวยงามและก็อร่อยมากนะคะก็จะเป็นรูปของ เสี้ยวพระจันทร์หรือวงเดือนบวกกับดวงดาวนะคะเสี้ยวพระจันทร์นั้นก็เปรียบเสมือนศูนย์วงเดือนที่พระองค์พระราชทานให้เป็นศูนย์ฝึกอาชีพให้กับประชาชนนะคะแล้วก็ ดวงดาวหรือดวงดารานั้นเปรียบเสมือนพระองค์ท่าน พระองค์ท่านอยู่บนฟากฟ้าส่องประกายสวยงามให้แสงสว่าง ให้ความสวยงามอยู่บนฟากฟ้ายิ่งโดยเฉพาะค่ำมืดดึกดื่นหรือช่วงเดือนมืดเนี่ยนะคะเราจะเห็นดวงดาวชัดมากเปรียบเสมือนพระองค์ท่านที่พระองค์ท่านให้แสงสว่างให้ความสวยงามกับชีวิตของคนก็คือให้อาชีพกับคนจังหวัดอุทัยธานีและประชาชนทั่วไปนะคะศูนย์วงเดือนเนี่ย มีพี่น้องประชาชนมาเรียน ทั่วประเทศเลยนะคะไม่ว่าจะเชียงใหม่ก็มาเรียนนะคะภาคเหนือภาคใต้มาเรียนที่นี่ได้กรุงเทพก็เหมารถมาเรียนได้เพราะว่าเป็นการเรียนฟรีนะคะ
ในศูนย์เราเนี่ยมีนอกจากขนมที่ทุกอย่างแล้วแล้วก็มีเรื่องศิลปะอาชีพเรื่องการเย็บปักถักร้อยนะคะก็อันนี้ก็เป็นที่มาเรียนนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่เราทำขึ้นพระองค์ท่านก็ เวลาท่านเสด็จมาท่านก็ จะมามาขอซื้อนะคะแล้วก็ให้ ให้ข้าราชบริพารจ่ายสตังค์บางทีเราบอกถวายท่านอะไรเงี้ยท่านบอกไม่เอา <laughs> ให้มาจ่ายตังค์อะไรเงี้ยนะเออมีมีอยู่ครั้งหนึ่งรับเสด็จแล้วเราพวกเราก็มามาถ่ายรูปกับท่านนะเนาะแล้วท่านก็เห็นวาดภาพอะไรเงี้ยท่านก็ท่านก็แบบว่าอยากได้พวกเราก็ พระองค์ท่านก็บอกว่าอ้าวเอ่อกลุ่มนี้กลุ่มสตรีนี่หายไปไหนหมดนะองครักษ์ก็บอกว่ามาถ่ายมามาทรงฉายพระรูปกับพระองค์ท่านไหมคะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นี่เป็นความประทับใจของท่านที่ที่เวลาท่านจะเสด็จมาทีไรเนี่ยพวกเรานี่ปลาบปลื้มนะคะทุกคนเนี่ยยินดีมากเลยอะไรเงี้ยค่ะมีความสุขที่สุดเลยที่พระองค์ท่านกรุณาที่ โปรดเกล้าทรงทรงสร้างสถานที่แห่งนี้ให้พวกเรานะคะไม่ไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชนผู้สูงอายุหรือคนพิการเนี่ยก็มาใช้บริการที่นี่มากมายเลยนะคะก็ เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงที่พระองค์ท่านได้เมตตาพวกเรา ชาวอุทัยธานีค่ะ
ตอนแรกตื่นเต้นค่ะ แต่ก็เป็นช่วงที่เรากำลังทำขนมทำ กิจกรรมด้วยกันนะคะ เห็นพระองค์ท่านก็ปลาบปลื้มแล้วก็ดีใจ แล้วก็ตื่นเต้น
ก็เคยเคยได้เข้าร่วมอ่า ทำอาหารขึ้นโต๊ะเสวยอะค่ะเนาะก็รู้สึกรู้สึกดีมากเลยค่ะมันเป็นเป็นอะไรที่แบบเป็น อ่า เรื่องดีๆที่เกิดขึ้นจากการที่เราเข้ามาที่ศูนย์แห่งนี้อะค่ะ
ก็ความคาดหวังก็อยากให้ผู้เรียนแต่ละคนนะครับได้นำความรู้ที่เรียนไปเนี่ยนำไปใช้ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ไปเพิ่มรายได้นะครับไม่ว่าจะเป็น สร้างอาชีพเสริมหรือว่า ต่อยอดอาชีพเดิม หรือว่าแค่นำไปทำกินทำใช้นะครับ แล้วก็ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้แค่นี้ก็ก็เป็นความคาดหวังของคุณครูที่สูงสุด
นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจมาเรียนรู้เรื่องอาชีพที่ศูนย์วงเดือนขอเรียนเชิญนะคะเรียนฟรีสมัครได้หลากหลายช่องทางมาก Walk in เข้ามาเที่ยวได้เราเปิดตั้งแต่วัน จันทร์ถึงวันเสาร์นะคะหยุดวันอาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์นะคะเรามี ห้องจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของผู้เรียนและโครงการพระราชดำริด้วยนะคะสืบเนื่องจากพระองค์ท่านมีพระราชกระแสรับสั่งว่าเราฝึกอาชีพเขาแล้วเนี่ยเรื่องของร้านค้าเรื่องการตลาดเรื่องการจำหน่ายเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นศูนย์วงเดือนเราก็จะมีร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของผู้เรียนด้วย มากมายหลากหลายประเภทนะคะแล้วก็สินค้าดีๆทั้งนั้นท่านใดสนใจก็ขอเรียนเชิญมาที่ศูนย์วงเดือนมาเรียนรู้ได้มาท่องเที่ยวได้มาจับจ่ายซื้อของได้นะคะ
ตัวผักตบชวาครับมาทำเป็นกับตะกร้าเป็นไก่ครับเป็นที่ใส่ขวดไวน์ใส่แก้วน้ำเฮติครับเป็นกระเป๋าเนี่ยครับเป็นกลุ่มคนพิการที่เราไปส่งเสริมมาครับทั้งเป็นตัวนี้เป็นพรมเช็ดเท้าครับที่คนพิการเป็นคนทำครับ
ก็จะมีสินค้าของกลุ่มเป็นกลุ่ม แหล่งเรียนรู้ของเราครับที่เป็นสินค้าโอท็อปของที่จังหวัดอุทัยธานีเหมือนกันอย่างผ้าตัวเนี้ยจะเป็นผ้ามาจากบ้านไร่ แล้วจะเป็นกลุ่มแหล่งเรียนรู้ที่เราไปส่งเสริมก็จะนำมาจำหน่าย ครับก็จะมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างมากครับกลุ่มทอผ้าฝ้ายกลุ่มทำกระเป๋ากลุ่มแปรรูปนอกจากผ้าผ้าถุงพวกนี้ตีนเขาเรียกว่าเป็นจกนะครับของอุทัยธานีจะคนคนอุทัยธานีค่อนข้างจะจะอินกับผ้าผ้าผ้าจกของของของที่นี่ฉะนั้นทุกคน สาวๆที่อุทัยธานีจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งผืนนะครับใช้สำหรับออกงานต่างๆการสอยผ้าแบบนี้ครับเขาก็จะสอนเด็กๆสอยผ้าแบบนี้เขาเรียกว่าลายกระดูกงู ให้เด็กๆได้มีรายได้เพราะว่าในการเย็บผ้าเนี่ย ของอุทัยธานีเนี่ย บางผืนเราจะเย็บด้วยจักรแต่บางผืนเราจะเย็บต่อกันด้วยมือตัวนี้ครับเราก็จะต้องมีสีแบบนี้ด้วยนะครับถึงจะเป็นของอุทัยธานีจะต้องเป็นสีแบบนี้ ไล่กันไปแบบนี้ อันนี้ก็ส่งเสริมให้เด็กๆน้องๆเยาวชนนะได้ได้ทำ ครับ ที่อุทัยธานีก็ลายไก่ก็จะเป็นลายที่ที่คนอุทัยชอบและสมเด็จพระนิธิถาก็ทรงชอบด้วยครับเวลามาซื้อสินค้าอะไรที่สุดเนี่ยก็จะชอบลายไก่ นะครับ
การทอผ้าเป็นอาชีพดั้งเดิมของชาวบ้านผาทั่ง ตำบลห้วยแห้ง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี โดยกลุ่มสตรีเกษตรกรในหมู่บ้าน รวมตัวกันเป็นกลุ่มสตรีผ้าไหมไทย ในโครงการพระราชดำริ นำลวดลายแบบโบราณมาตัดเย็บเป็นชุดสวมใส่ ที่ได้รับความนิยมทั้งกับชาวไทยและชาวต่างชาติ การทอผ้าลายโบราณ นอกจากจะสร้างรายได้จุนเจือครอบครัว โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว ยังได้เผยแพร่สิ่งทอ ที่วิจิตรอันเป็นเอกลักษณ์ ถ่ายทอดความเป็นชาติไทยสู่สายตาชาวต่างชาติ และให้ลูกหลานได้รับรู้สืบทอดวัฒนธรรมอันทรงคุณค่ากันต่อไปได้
อันนี้ลูกสาวไปถวาย ถวายงานแล้วก็ถวายผ้า คราวนี้พระองค์ก็ให้ลายผ้ามาทำค่ะมาให้ลายผ้ามาทำพวกเราก็ทอผ้าอันนี้ค่ะผสมผสาน อย่างเช่นตัวนี้ลายขอหลวงน้อย แล้วก็จะมีลายดอกรักราชกัญญา แล้วก็แต่งด้วยขอเจ้าฟ้าเนี่ยขอเจ้าฟ้าพระองค์หญิง อันนี้ก็เลย อ่าคือเจ็ดพันผืนในประเทศไทยเนาะ พวกเราเนี่ยค่ะเป็นลาวเวียงลาวข้างอพยพมาจากเวียงจันทร์ เมื่อก่อนพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ ให้เราทำพวกนี้แหละค่ะเพราะว่าหนึ่งไม่มีตลาดถูกไหมคะ ไม่มีตลาดเราก็ต้องทำฝ้ายเส้นฝ้ายเองตัวยืนก็เป็น เป็นฝ้ายปั่นมือตัวพุ่งก็เป็นฝ้ายปั่นมือตัวจกก็เป็นฝ้ายปั่นมือสมัยก่อนนะคะ ทำกันมาอยู่อย่างเงี้ยค่ะจนพัฒนามาถึง เมื่อก่อนจะเป็นไหมหลืบไหมบ้านไหมเส้นใหญ่แต่คราวนี้ พระองค์ท่านบอกว่าใช้ไหมบ้านแต่ทำยังไงจะให้มันเล็กลงให้มันผิวไม่ให้ร้อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็เลยหันมาทำไหมน้อยค่ะไหมน้อยที่ทำยากมากที่สุด
กระทึกเลย
ค่ะเพราะเพราะว่ากว่าจะได้แต่ละผืนค่ะ
บางมาก
อันนี้จะเป็นลายเอื้อรัฐเอื้ออาทร นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายพญานาคล้อมเพชร เขาเรียกเป็นผ้ามงคลเนาะ เ, เวลาฝนไม่ตก เราก็ขอพญานาค ค่ะพวกเราเป็นลาวเวียงลาวข้างนับถือพญานาคกันมาก ยังไงก็ต้องทำพญานาคเอาไว้ค่ะค่ะ อ่าตัวนี้ที่ที่ทอให้พระองค์หญิงพระองค์ท่านเน้น เน้นหนึ่งเรื่องการ อ่า ทำไหมแล้วก็ ไหมบ้าน ไหมบ้านเนี่ยก็หนึ่งจะได้ช่วยกระจายรายได้ให้กับชุมชน แล้วก็การทอผ้าเนี่ย ก็ต้อง ในหมู่บ้านของเราเนี่ยค่ะคือคนทอผ้าเนี่ยจะ ทอผ้าอย่างที่มี อย่างทอผ้าไหมเนี่ยจะต้องเกรดเอทั้งนั้น แล้วก็ พระองค์ท่านบอกว่าทำอะไรก็ได้ขอให้เป็นโทนธรรมชาติแล้วก็เป็นผ้าไหมผ้าฝ้าย เน้นเรื่องโทนธรรมชาติ ค่ะแล้วก็ฝากงานไว้ว่าทอออกมาแล้วต้องให้สวยแล้วก็ ให้มีหลายระดับ คนมีตังน้อยก็ ใช้ราคาถูกคนมีตังเยอะก็ใช้ราคาแพง มันก็จะพระองค์ท่านบอกว่าเน้นให้ใส่ผ้าไทย ใส่ผ้าไทยให้สนุก ใส่ผ้าทอให้สนุกอย่างนี้ค่ะ ครั้งแรกเลยพระองค์ท่านมา ท่านตรัสไว้ว่า เขาเรียกพี่ทองลี ดูแลศูนย์ให้ดีนะแล้วก็อย่าให้ภูมิปัญญาหายจากหมู่บ้านและประเทศชาติเราไป ค่ะอันนี้ถ้ายามใดเราท้อ ก็นึกถึงพระองค์ท่านว่าท่านได้ตรัสไว้อย่างนี้ เราก็เลย พอนึกถึงท่านเราก็เลย ใจชื่นขึ้นมาแล้วก็ ปลื้มใจที่ท่านได้มาช่วยเหลือแล้วก็ ให้พวกเราเนี่ยค่ะ อยู่ดีกินดีแล้วก็ให้พวกเราเนี่ย รักษาภูมิปัญญาแล้วก็พร้อมทั้งมีรายได้ด้วย คราวนี้ก็เลย ภาคภูมิใจ ที่พระพันปีหลวงอะค่ะ ท่าน ท่านเสด็จมาอุทัยสิบเอ็ดหรือสิบสองนี่แหละค่ะบอกว่าให้ให้เก็บพระกิริ้วไว้ทอพระองค์ท่านตัดอย่างนี้เราก็เก็บตั้งแต่ปีพศสิบเอ็ด สิบสองเลาะมาจนกระทั่งมีผ้าเก่าโบราณลายลายเป็น ร้อยร้อยลายพันลายอะค่ะ ค่ะอันนี้เก็บตั้งแต่ปีพศสิบเอ็ด สิบสองค่ะ คือของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ค่ะอันนี้จะเป็นผ้าร้อยปีสองร้อยปี แล้วก็จะมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามอย่างเงี้ยค่ะอย่างตัวเนี้ยสองร้อยปีเนี่ยค่ะเป็นผ้าลายพญานาคว่ายน้ำ เมืองพญานาคก็เวลาฝนตกดีอุดมสมบูรณ์ก็มาว่ายน้ำเล่น อันนี้พญานาคลอยน้ำคู่ ค่ะเขาก็จะมีชื่อของเขาแล้วก็มีตำนานทุกลาย ภาคภูมิใจตรงนี้ว่ายังไงเราก็ไม่ให้ภูมิปัญญาของเราสูญหายไป ก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยค่ะ อยู่แบบยั่งยืนแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชน แล้วก็รักษาประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามเอาไว้ค่ะ
และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางตามหาการอนุรักษ์วิถีดั้งเดิมที่ยั่งยืนในจังหวัดอุทัยธานี ขอเชิญทุกท่านร่วมเดินทางไปกับพวกเราทุกสัปดาห์ในรายการสยามโสภา